ในการเตรียมตัวเดินทางแต่ละครั้งนะครับผมก็ ต้องมาแพ็คของสัมภาระนะครับแล้วก็ จัดเตรียมของให้พร้อมสำหรับการเดินทางซึ่งผมเองก็ แพ็คไม่เหมือนกันสักครั้งซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมอาจจะขึ้นอยู่กับที่เราจะเอาของชิ้นนั้นหรือชิ้นไหนไปในการท่องเที่ยวแต่ละครั้ง ผมก็ออกเดินทางจากบ้านนะครับตอนเวลาบ่ายโมง ซึ่งมุ่งหน้าไปที่บ่อพลอยนะครับเพื่อ นัดกับเพื่อนไว้ อีกคันหนึ่งเพื่อจะมุ่งหน้าไปที่อ่างเก็บน้ำลำตะเพิน ก็ได้มีโอกาสขับรถออกไปเที่ยวพักผ่อน รีแลกซ์กับ ธรรมชาติและบรรยากาศข้างทางนะครับผมว่าสีเขียวๆเนี่ย มันดูแล้วสดชื่นดี ผมก็มุ่งหน้าไปที่บ่อพลอยนะครับไปนัดเจอเพื่อนกันที่ปตท.บ่อพลอย เดี๋ยวเจอเพื่อนเสร็จแล้วก็จะเดินทางกันต่อเลย จุดหมายปลายทางนะครับของทริปนี้ก็คือตั้งเป้าหมายกันที่ลานกลางเต็นท์นะครับโรงเตี๊ยมเล่าปี่นะครับที่อ่างเก็บน้ำลำตะเพิน มาถึงแยกนะครับมันก็จะมีป้ายบอกว่าเลี้ยวไปทางพุเตยนะครับเราก็เลี้ยวตามป้ายเข้ามา ทุกครั้งนะครับที่ผมออกเดินทางเนี่ยก็จะมีความสุขทุกครั้งนะครับเหมือนได้ผ่อนคลายรีแลกซ์ไปกับธรรมชาตินะครับ ขับมาเรื่อยเนี่ยเราก็จะมาถึงแยก นะแยกสี่แยกนะครับถ้าเกิดเราตรงไปเนี่ย เราก็จะเข้าไปที่อ่างเก็บน้ำลำตะเพินนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะต้องไปซื้อเสบียงสำหรับค่ำคืนนี้ซะก่อนที่ตลาดม่วงเฒ่านะครับ เดี๋ยวขอซื้อเสบียงสักครู่นะครับแล้วก็เดินทางกันต่อ ครับแล้วก็ออกจากตลาดม่วงเฒ่ามาแล้วก็มาเลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงสี่แยกนะครับ ก็จะมีลานกางเต็นท์มากมายเลย ป้ายบอกเราเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ขับตรงไปเรื่อยๆเลยตาม GPS มาได้เลยนะครับ เราก็เดินทางตั้งแต่บ่ายโมงนะครับ ก็มาถึงที่หมายเนี่ย ก็แวะซื้อของแวะรอเพื่อนนู่นนี่นั่นก็ ประมาณ4 โมงกว่าแล้ว จะมีป้ายบอกที่ปากซอยนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวา ส่วนทางก็จะมีคอนกรีตแล้วก็ ลูกรังนะครับเข้าไปด้านในก็จะเป็นลูกรังโอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านในเลยดีกว่า จะมีป้ายสีเหลืองๆนะครับ ตรงสามแยกที่เราเข้ามานะครับ ก็จะให้เราเลี้ยวซ้ายไปนะครับ ก็ตาม GPS ได้เลยครับ ก็ GPS ก็ตรงอยู่ ทางด้านในก็จะต้องผ่านชุมชนนะครับ ยังไงก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังแล้วกัน ขี่เรื่อยๆนะครับ ฝุ่นมันเยอะนะครับ มาถึงก็ค่อนข้างเย็นนิดนึงครับ ก็เลยรีบกางเต็นท์ก่อน เพราะฝนก็เริ่มใกล้มาแล้ว นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ภายในลานบางส่วนนะครับ เดี๋ยวช่วงเย็นแสงมันหมดแล้วก็เดี๋ยวผม ถ่ายบรรยากาศยามเช้ามาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ทริปนี้มากับเพื่อนก็เมนูง่ายๆ กินกันง่ายๆนะครับ ก็เหมือนมานั่งแลกเปลี่ยนพูดคุย สาทุกข์สุขดิบกัน ได้มาแชร์ประสบการณ์การเดินทางต่างๆ ที่นู่นนี่นั่นมาเป็นยังไง มันก็ มีความสุขไปอีกแบบ วิวตอนเช้านี่ก็คือดีเลยครับลานกางเต็นท์ก็ค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควรลานก็ดีนะครับ ห้องน้ำก็สะอาด มุมไฮไลท์ของลานนี้ก็คือประตูไม้ อันนี้ก็คือมุมไฮไลท์ของลานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพภายในลานนะครับ ก็จะมีจุดพักผ่อนต่างๆมากมาย บรรยากาศยามเช้าก็เมื่อคืนก็ฝนตกลงมานะครับ ก็ทำให้เย็นชุ่มฉ่ำกันไป เช้ามาแล้วก็เมนูง่ายๆนะครับ ก็คือทำโจ๊กกินกันง่าย ๆนะครับ ก็ได้แค่ต้มน้ำสักพักเดียวก็ฝนลง ก็ต้องย้ายเข้าไปในซุ้มนะครับ เพื่อหลบฝน ก็รอจนกว่าฝนหยุดตกนะครับ ก็ ทำการเก็บของ แล้วก็ กลับบ้านนะครับ ยังไงก็ฝากการเดินทางเล็กๆของเราสองคนด้วยนะครับ แล้วทริปหน้าผมจะพาทุกท่านไปที่ไหน ยังลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องผมมาด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ